ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผมอาร์ตนะ วันนี้เรามาพูดถึงการแทงม้าฮัวหยงกัน ซึ่งการแทงม้า โดยส่วนใหญ่แล้วเรามาต้องมาดูการแทงม้าเนี่ยมันได้อะไรกันก่อนนะ ก็การแทงม้ามัน มีการสุ่มมาให้ดูง่าย จะประมาณนี้ โอกาสที่จะ แทงออกเป็นเลขพวกเลขที่ต่ำกว่าสี่จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะเรียกตรงนี้ว่าแทงต่ำ ส่วนแทงตากลางก็จะเป็นโอกาสอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ เลขอยู่ที่เลขห้าถึงเลขสิบ แล้วก็ แทงสูงก็จะเป็น สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งในการแข่งม้าหนึ่งครั้งการแทงสูงจะมีหนึ่ง และก็การแทงต่ำและแทงกลางจะมีอย่างละสอง เข้าใจ ก็จะเป็น แบบนี้เห็นไหมนี่คือแทงกลาง เดี๋ยวดูเมาส์ผมนะแทงกลางแทงกลางแทงต่ำแทงต่ำแทงสูง ซึ่งสูตรการแทงมันก็มีอยู่แต่ว่าเรามาดูกัน แทงกันก่อนก็สำหรับการแทงสูงนี่เราจะได้อัตราการชดเชยสมมุติว่าเราแทง ใบอันเนี้ยใบตั๋วสนับสนุนไปห้า ก็จะเอามาคูณกับที่เราแทงไปในกรณีที่เราถูกถ้าเราถูกเราก็จะได้อัตราการชดเชยเท่ากับตรงนี้คูณสี่ ห้าคูณสี่ ยี่สิบอะไรก็ว่าไปอืมก็จะเห็นได้ว่าคนชนะในรอบนี้ก็จะเป็นอัตราอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเรามาเข้าเรื่องสูตรการแทงกันก่อนนะ ก็สูตรการแทงของผมผมมันมีอยู่หลายแบบมากแต่ผมจะเอาแค่สามอย่างซึ่ง โอกาส ในการแทงถูกนี้แล้วก็ความคุ้มค่าจะได้เยอะที่สุด ก็จะเป็นเริ่มจากการแทงต่ำสูงก่อนแทงต่ำสูงคืออะไรแทงต่ำสูงก็คือแทงต่ำหนึ่งแล้วก็แทง แทงสูงหนึ่งก็แทงต่ำก็จะเป็นแทงเลขหนึ่งเลขสี่ ก็ถ้าดูจากภาพตรงนี้ผมก็จะแทงสี่หนึ่ง หรืออันนี้ อันไหนอันนึง แล้วก็แทงสิบเก้าอันนึง ซึ่งโอกาสที่มันจะออกสิบเก้ามันก็มี แต่มันก็ไม่ใช่ว่า ได้แน่นอนนะเนี่ยดูอย่างอันนี้ที่ผมแทงไปเนี่ยผมใช้สูตรแทง แทงต่ำแทงสูง ก็จะได้ประมาณนี้ที่เห็นผมได้บ่อยๆเพราะว่าผมจะใช้สูตรนี้นะแทงต่ำแทงสูงก็ จะมีโอกาสถูกอยู่แต่ว่ามันก็มีโอกาสถูกกิน เหมือนกันเพราะว่าการจะ แทงสูงให้มันถูกนี่มันนานๆครั้งนะ ซึ่งเขาจะเรียก เรียกการแทงสูงนี่ว่าแบบโยนเกม เพราะว่า ไอ้พวก ที่เป็นอัตราการชดเชยสูง มันจะไม่ค่อยอยู่ด้านหน้านะ ตอนช่วงแรกๆ จะเป็นพวกอัตราการชดเชย สี่ เจ็ด สี่ อะไรพวกเนี้ย เวลามันแข่งกันใช่ไหม มันก็จะวิ่งวิ่งใช่ไหม ไอ้พวก สี่ สี่ อะไรเงี้ย พวกเลขต่ำๆอ่ะ มันจะนำหน้า แต่มันจะมีช่วงท้ายๆอ่ะ ที่อยู่ดีๆ มันก็หยุดลงใช่ไหม แล้วก็จะให้พวก อัตราการชดเชยสูงขึ้นนำอ่ะ เออ อย่างนั้นอ่ะ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ล้มมวย เออ อย่างนั้นเขาเรียกว่าล้มมวย ซึ่งมันก็มีโอกาสนานๆครั้งนะ แต่ว่าผมก็เคยได้บ่อยอยู่ อ่ะ เรามาดูสูตรกันแล้วก็ทำความเข้าใจการแทงแบบนี้กันก่อน มีโอกาสได้ อยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ นะ เพราะว่าอัตรา การแทงต่ำเนี่ย ถ้าเราลงไป ห้า กับเลขสี่ สองตัว เราก็มีสิทธิ์แน่นอนที่ไอ้สองตัวเนี้ยมันจะเข้า ก็มีสิทธิ์ค่อนข้างเยอะกว่า แทงกลาง แต่พอเมื่อมีการล้มมวยเกิดขึ้น ซึ่ง พวกล้มมวยก็จะเป็นพวกแทงแทงสูง อ่า พุ่งขึ้นมาแล้วก็นำแล้วก็เข้าเลย อืม ซึ่งแบบนั้นมันก็มีนานๆเกิดขึ้นมา เรียกว่าแจ็คพอตที่เราจะได้รับ การแทงแบบนี้มีความเสี่ยงค่อนข้างเยอะอยู่ ว่าการไอ้พวกแทงกลางก็จะมีโอกาส ขึ้นนำได้เหมือนกัน ค่อนข้างเน้นดวง แต่เมื่อถูกแล้วก็รวย รวยอะรวย แต่ต่อให้ผิดผิดที่แทงสูง แต่ก็มีโอกาสได้จากการแทงต่ำเช่นเดียวกัน ซึ่ง ห้าสิบห้าสิบ นะ จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าสิบ ประมาณโอเค สรุปสั้นๆก็คือ การแทงต่ำแทงสูงก็คือแทงเลขหนึ่งถึงเลขสี่หนึ่งครั้ง แล้วก็แทง สิบเอ็ด ถึงยี่สิบสอง หรือเลขสูงหนึ่งครั้ง เพื่อเป็นการกันการล้มมวย และเพื่อประกัน ประกันตั๋วที่จะได้ ว่าโอกาสที่จะได้ต่อให้เราแพ้จากรอบที่สองไอ้แทงสูง ก็มีโอกาสได้น้อยน้อยหน่อย แต่ว่าก็มีโอกาสได้ที่เยอะที่สุด ถ้าเราแทงถูกนะ แทงถูกตัว จากตรงนี้นะ ก็ดูระดับด้วย แล้วก็ดูชื่อด้วย โอเค ต่อมาการแทงต่ำ แทงกลางแทงต่ำนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างแบบโอกาสถูกค่อนข้างสูงกว่าอันบน อันบนค่อนข้างเสี่ยง อันนี้ค่อนข้างโอเค แต่ก็จะได้เยอะกว่าการแทงต่ำคู่ เมื่อถูกรางวัลนะ โอกาสก็จะมีมากกว่า มากกว่าไอ้ข้างบนแต่ผมชอบแทงข้างบนมากกว่านะเพราะว่าเวลาแบบซื้อแจ็คพอตนี่แบบรวยเลยอันนี้ถือว่าสมดุลก็ใครที่แบบตั๋วน้อยๆอ่ะมีแค่ร้อยใบอะไรเงี้ย ก็ผมแนะนำให้แทงแทงแบบกลางต่ำ แทงกลางต่ำก็แทงหนึ่งถึงสี่หนึ่งครั้งแล้วก็แทงห้าถึงสิบหนึ่งครั้งแล้วก็ดูตัวละครด้วยนะดูไอ้พวกนี้ดีๆดูระดับละระดับของมันอะระดับก็อาจจะมีผลบ้างนะอย่างเช่นตัวม่วงตัวตัวแดงอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกันมากหรอกอาจจะเกี่ยวกับแค่ระดับเฉยๆก็เรามาดูการแทงต่ำคู่กันบ้างนะสำหรับการ แทงต่ำคู่ก็โอกาสที่มันจะได้เยอะแต่ เราก็ จะไม่ได้แบบตุ้มเดียวก็จะมีโอกาสน้อยนะฮะค่อนข้างน้อยที่ที่เราจะพลาดแต่มันก็ได้น้อยอ่ะผมว่านะ ยังไงซะต่ำแทงสูงก็ดีกว่าแทงต่ำคู่พอคู่เวลามันคูณสี่ไหมมันก็ได้แค่ยี่สิบแต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเราได้แบบชดเชย สองสาม วันที่เราแพ้ไปอะไรเงี้ยตอนนี้ก็ในตัวผมก็มีประมาณ สามสี่ร้อย ตอนที่อัดอยู่ก็ประมาณสองทุ่ม ซึ่งตอนนี้ตีกิวอยู่ผมก็ฝากคนอื่นตีกิวแล้วผมมานั่งทำคลิป <laughs> ให้เพื่อนๆดูกันก็ส่วนนี้จะอธิบายไว้หมดแล้วแล้วก็อธิบาย เปอร์เซ็นต์ที่จะแทงด้วยโดยโดยที่คิดว่ามันเป็นสูตรที่ดีที่สุดละสำหรับผม เพราะว่าผมก็แทงในรูปแบบนี้อยู่ที่จำนวนของพวกไอ้นี่ด้วยตัวสนับสนุนถ้าเรามีเท่าไหร่ ถ้าเรามีน้อยก็ไปเล่นแทงต่ำคู่ถ้าเรามีกลางๆก็เล่นกลางต่ำ ถ้าเรามีเยอะก็ไปเล่นต่ำสุดต่ำสูง เพราะว่าได้ค่าตอบแทนเยอะสุด แล้วก็ ต่อให้เสียก็ยังอาจจะมีโอกาสได้คืนด้วยเสียสิบได้คืนสิบก็ถือว่าโอเคก็สมมติผมแทงสี่ไปห้า แทงสิบเก้าไป ห้า แล้วสิบเก้าแพ้ ก็ยังได้สี่อยู่ก็มีโอกาสได้สี่อยู่ ซึ่งห้าสี่ยี่สิบก็ก็กำไรสิบอ่ะ ถูกไหมเราเสียสิบแล้วก็ได้กลับมายี่สิบ ก็หักไปสิบก็จะได้กำไรอยู่สิบ ก็จะประมาณนี้ ไอ้นี้ก็จะแจกไว้ที่หน้าเหมือนเดิมนะหน้าแฟนเพจแล้วก็ใต้คลิป เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบลงละมันไม่ยากไม่ง่าย แต่มันอยู่ที่การดูตัวเลขพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์มันไม่มีอะไรตายตัวไม่ใช่แบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมจะบอกได้ แต่นี่คือรูปแบบที่ผมแทงทั้งสามแบบซึ่งให้แต่ละแบบอยู่กับปริมาณของตั๋วสนับสนุนโอเคป่ะก็ จบลงแล้วสำหรับคลิปนี้ใครงงก็มาถามได้แต่ในนี้ผมก็ว่าอธิบายครบแล้วนะไม่เหลืออะไรละส่วนทำไมผมถึงไม่มาแทงให้ดูก็ ก็เพราะว่าตอนนี้กิววออยู่แล้วก็ผมไม่ว่าง <laughs> ว่างไม่ตรงกับเวลาที่มันแทงมาเท่าไหร่แล้วบางทีก็แทงก็ไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดนะ ก็มีแพ้บ้างอะไรบ้าง แต่ที่ได้เยอะก็เพราะว่าสูง แทงแทงต่ำแทงสูงเนี่ยแหละ ได้ทำให้ผมแบบฟื้นตัวแล้วก็ได้เยอะ แล้วก็ทำให้ได้พวกสูงแพรแดงเยอะ เยอะเลย ค่อนข้างเยอะเลย ก็ขอบคุณนะที่ดูจนจบก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย